ประโคนครับอายุ ยี่สิบเก้า ปี จากบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับคุณพ่อสมโพธิคุณแม่สวยผ่านสังเวียนอาชีพมาแล้ว สี่สิบห้า ครั้งครับชนะ สี่สิบสาม น็อก สามสิบห้า แพ้ สอง ครั้งแล้วก็ชนะคะแนน สิบเอ็ด ครั้งครับนี่ประวัติย่อๆของ ทางด้านทัพทิมแดงครับนักมวยจาก อินโดนีเซียรูเบนนั้น ยี่สิบเอ็ด ปีครับ สิบหก ครั้งชนะ สิบ แพ้ หก ครับ
เพื่อให้ฟังและก็เข้าใจง่ายกระชับคุณบรรยายขอใช้คำหน้านะครับว่ารูเบนฟังง่ายดีครับ
มาดูว่า
และขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดไผ่ล้อมครับท่านผู้อำนวยการสุรพลช่างดวงจิตที่กรุณามอบพื้นที่ให้บริษัทธานินคอมมิวนิเคชั่นเสนอผลงานที่นี่เป็นครั้งที่สามแล้วครับ
มาเริ่มยกหนึ่งนะครับ ในนามของคุณเติมศักดิ์แล้วก็คุณธานินนะครับปิติธนาสารสมบัติวันนี้คู่เอกทับทิมแดงนะครับศิษย์หลวงพ่อภูกับรูเบนนะครับนักมวยผู้ท้าชิงวันนี้ ทนไหวไม่ไหวเพราะว่าทับทิมแดงนี่ต่อยและแบบได้เสียตลอดเลยนะครับ
จากวันนี้แล้ว ถ้าหากว่า ไม่มีเหตุการณ์อะไรพลิกผันทำให้เข็มขัดหลุดจากเอว ทัพทีมแดงก็จะมีโปรแกรมอย่างต่อเนื่องนะครับวันศุกร์ที่สิบห้ามิถุนายนที่เวทีมวยชั่วคราวลานกีฬาเคหะชุมชนห้วยขวางครับกองบัญชาการตำรวจนครบาลโดยมิถุนายนงานวิสาขบูชา วัดไผ่ล้อมจัดนิทรรศการหนึ่งร้อยปีชาติการหลวงพ่อพูนละสังขารวิสาขบูชารำลึกปีนี้ตรงกับวันจันทร์ที่สี่มิถุนายนนะครับเวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีหลวงพี่น้ำฝนนำศิษยานุศิษย์ถวายความกตัญญูกตเวทีณวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมขอเชิญร่วมครับสี่มิถุนายนรำลึกวิสาขบูชาที่นี่
มาเริ่มยกสอง รูเบนผู้ท้าชิงชาวอินโดนีเซียนะครับ ทับทิมแดง ลูกศิษย์ของคุณเติมศักดิ์หรือเสียดำพร้อมทั้งคุณธนินนะครับเป็นฝ่ายไล่ วันนี้รางวัลนะครับน้องก็เลยทีเดียว วันนี้ทางห้างสุจินนะครับมาเองเลยเสือสิบเอ็ดตัวก็มอบด้วยแล้วก็มีทางนิคมบุญวิเศษอีก ห้าพัน ด้วยนะครับนอกยกไหนก็แล้วแต่
ลุ้นกันต่อนะครับยกที่สองครับ คุณชากรคุณเพญนภามุกรามาจากอัลบั้มเอาเคยมาฝากก็มีรางวัลพิเศษให้นะครับจากบ้านสมุนไพรตองเจ็ดเดินแล้วครับทับทิมแดงซ้ายเคาะขวากดลำตัวไปเรื่อยๆครับกระพลอยกาแฟพลอยใสอีก สามพัน บาทคุณอมรินทร์พรประธาน เอาละครับดูครับนับน็อกรางวัลพิเศษเยอะ ต้องละเอียดต้องใจเย็นๆครับเพราะว่า สิบห้า มิถุนายนที่สนามกีฬาห้วยขวางนั้นรอคิวอยู่ครับคุณชัยทัศน์ครับ
ครับก็วันนี้ต้องเต็มร้อยนะครับสำหรับ ทัพทิมแดง ป้องกันแชมป์ร้อยสิบแปดปอนด์ของ พี บี เอ ดับเบิลยู บีเอ
โอ้ยโอ้ยซ้าย หุกซ้ายตัดข้างล่างแล้วนะครับเล่นล่างแล้วโอ้โหขวาบนสวน วันนี้ทางโอเชียนนะครับโอเชียนคาบาน่าแล้วก็โคลอนเซ่นะครับ โดยคุณปัญญาก็มีรางวัลมามอบให้ด้วยนะครับ
ดูแล้วได้ลุ้นเลยนะครับ หมัดครอสขวานี่แรงนะครับรูเบนต้องระวังนะครับ มีทั้งซ้ายแล้วก็ขวาตีกันเชียงออกไปรอบๆ เอาครับหนึ่งสองเข้าไป นี่หมายมั่นปั้นมือไว้ แล้วปีนี้นี่วางไว้อีก สองสาม ขั้นครับจะได้ชิง ดับเบิลยู บี เอ แล้วครับทางด้านของทับทิมแดง ยังไม่แม่นนะครับหมัดขวา ค่อยๆเลาะไปเรื่อยๆครับเป็นแค่ยกที่สองนะครับ
มีสิทธิ์ที่จะ มีสิทธิ์ที่จะน็อกหรือว่าหามเลยนะครับเพราะเรา ไล่เร็วและไล่แรงด้วยนะครับทับทิมแดง
นะครับ แม่พอจะเข้ามุมอับ เสียงเตือนสิบวินาทีดังขึ้น ก็คงจะผ่านไปได้สำหรับรูเบนนะครับ